เปิดวันแรกนะครับ หลังจากหยุดสงกรานต์ก็มีงาน test ล้างหัวฉีดของ D-Max นะครับ คันนี้เป็นยูโร2นะครับ ก็เรา ทำการถอดล้างเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือ กำลังประกอบต้นที่1นะฮะ อันนี้เราถอดล้างทั้ง4ต้นไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ กำลังประกอบ ก็หน้าต่าง หน้าตารางก็เป็นแบบนี้นะฮะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเราทำการ test ทีเดียวพร้อมกัน4หัวนะ จะใช้เวลา test ประมาณVE 2ส่วนใหญ่ VE 2ตัวนี้เป็น เราอาจจะไม่ต้องไปดูมัน แต่เราก็จะ test นะ เริ่มเลย test พร้อมกัน4หัว สังเกตว่าค่าพวกนี้ก็จะขึ้นพร้อมกันหมดนะฮะ ดูแรงดันนะฮะแรงดันอันนี้รอบ เราสร้างแรงดันที่ 1,200 บาร์นะฮะในการ test มาแล้วนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่แป๊บหนึ่ง โอเค ก็เริ่มจับเวลานะเริ่มจับเวลา เราจะทำการ test ประมาณ2รอบ แล้วก็จะไปย้ายในย่าน normal mode ซึ่งจะใช้เวลาในการ test แต่ละย่านจะนานกว่านะ warm up นะครับค่าก็ มีสูบนี้ อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนชิ้นส่วนนะเราทำการ ถอดชิ้นส่วนมาล้าง นะครับ อันนี้ ย่าน warm เนี่ยไม่ซีเรียสนะ ดู leak สูบนี้ทำได้ดีที่สุด นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ค่ากลางอยู่ที่40นะ เครื่องรุ่นนี้จะ test ไวนะฮะพอ test พร้อมกันทีเดียว4หัวเลย ถ้าทำ6หัวก็ test พร้อมกัน6หัวจะย้ำอยู่เสมอนะในการ ใช้งานของเครื่อง test หัวฉีดเนี่ย มันบางครั้งมันหน้าตาคล้ายๆกันแล้วครับ แต่ในรุ่นอื่นๆเนี่ย มันจะ test ทีละหัว1เสร็จปุ๊บถึง test หัว2 test หัว3 test หัว4นะ ก็จะเราดู ถ้าค่ามันแดงเราก็จะไม่ปล่อยให้ผ่าน นะ อันนี้ ไม่ผ่าน แต่ เราต้องทำการเทส2ครั้งนะฮะ เราอยากจะเช็คชัวร์อีกทีหนึ่งเราก็กลับไป เทสในย่านนี้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ก็จะทำงานตามรอบนะฮะรอบก็ลดด้วยแล้วก็แรงดันนะ น่าจะไม่ได้อาจจะต้องเอาออกมา ทำความสะอาดใหม่ นี่ย่านไพลอตนะครับ อาจจะต้องต้นหนึ่ง ต้มน้ำมันนานไปหน่อยลืมปิด โอเค เดี๋ยวต้นหนึ่งแก้ไขใหม่นะครับผม